จะติวิจารณ์คนยังไงให้เขาเกิดกำลังใจไปต่อ เสียดายมากนะครับ ถ้าไม่ได้ฟัง episode เนี้ย เพราะว่าหลายๆคนเผลอใช้คำติคำวิจารณ์ทำร้ายความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอยู่มีเยอะมากๆครับ บางคนที่ติวิจารณ์ไม่เป็นไม่ละเอียดอ่อนในการใช้คำพูดเชื่อไหมครับว่าทำให้ทีมแตกมาหลายรอบแล้วก็มี ต้องหาทีมใหม่อยู่เรื่อยๆ บางคนก็เถนตรงเกิน ติวิจารณ์จนไม่สามารถทำงานกับใครได้นาน ทำงานกับมนุษย์ได้ไม่นานนะครับ ต้องทำงานคนเดียว ตรงนี้ผมเป็นห่วงจริงๆครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ฟัง episode นี้การพูดของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ คุณจะมีวิธีการติที่ทำให้คนอยากจะทำงานกับคุณมากยิ่งขึ้น คนอยากจะร่วมงานกับคุณนานขึ้นครับ และเขาจะเปิดใจฟังคุณทุกครั้งเวลาที่คุณติคุณวิจารณ์ มาเริ่มตรงจุดนี้ก่อนครับ พลาดไม่ได้เลย หลายคนเวลาจะติจะวิจารณ์ ถ้าบางคนที่มาแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงมาถึงใส่เลยไม่ยั้งเนี่ย ฉันเป็นคนตรงๆอ่ะ คือฉันเป็นคนเอาการเอางานไง เออ จะให้ฉันมาแบบว่าพูดอ้อมค้อมไหน อันนี้คือฉันไม่ถนัด อ่ะ คุณอาจจะพูดแบบนี้ได้ แต่ผมถามจริงๆนะครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณเน้นงานจริงๆอ่ะ แล้ววันนี้คนที่คุณทำงานร่วมกับเขาอยู่อ่ะ งานมันเกิดจากใคร งานไม่ได้เกิดจากคนเหรอ แล้วถ้าไม่มีคน คุณจะสามารถทำงานคนเดียวไหวไหม ท้ายที่สุด ถ้าคุณอยากได้งานใหญ่งานที่มันอลังการและประสบความสำเร็จเนี่ย คุณต้องใช้คนให้เป็น คุณต้องพูดกับคนให้เป็น ต้องเข้าหาคนให้เป็น เพราะมันเป็นหลักที่ผู้นำระดับโลกเลยครับ เขาใช้กัน ถ้าวันนี้คุณติคนโดยพูดกับตัวเองว่า เอ้ย ฉันเน้นงาน แสดงว่าตอนที่คุณติเนี่ย สมองส่วนแรกเป็นสมองส่วนคิดแบบมีเหตุมีผล มันไม่ได้ทำงานตอนพูดนะครับ บางทีการที่เราติตรงๆ มันอาจจะมีอารมณ์อยู่ในนั้นด้วย อารมณ์ที่เรารู้สึกอะแบบอาจจะหงุดหงิด อาจจะเครียด เนี่ย เมื่อใดที่คุณติคนแบบนี้เมื่อไหร่ มันอาจจะเถนตรงคนจะเริ่มเจ็บปวดครับ และเขาก็จะไม่อยากทำงานกับคุณ แต่ทีนี้บางคนบอกว่า เฮ้ย ฉันก็เป็นคนพูดตรงไปตรงมา แต่ก็ไม่ได้พูดแฝงด้วยอารมณ์ คนฟังก็รับได้นะ เขาก็ไม่ได้เสียใจนะ เพราะฉันไม่มีอารมณ์ความรู้สึก คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เป็นการพูดตรงไปตรงมาแบบผู้ดี ที่พี่พูดเนี่ย ก็เพราะว่าพี่รักนะ เราจะได้ไปในทางที่ถูกต้อง และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มติครับ ถ้ามาเปิดประโยคแบบเนี้ย เป็นธรรมดาที่คนฟังเขาจะเริ่มมีกำแพงชั้นที่หนึ่งแล้ว เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ตัวเองเจ็บครับ ทุกคนแหละ หรืออาจจะดูดีไปกว่านี้หน่อย ที่พี่กำลังจะพูดต่อไปเนี้ย พี่กำลังจะชี้ขุมทรัพย์ให้น้องได้เห็นนะ อ่ะ คำว่าชี้ขุมทรัพย์ หลายๆคนมันตีความไม่เหมือนกันไง บางคนก็ตีความว่าเออฉันกำลังผิดอะไรบางอย่างแล้วฉันจะต้องโดนตำหนิ กำแพงก็จะเกิดตั้งแต่คุณเริ่มพูดประโยคคำว่าชี้ขุมทรัพย์แล้ว เอาง่ายๆว่า พี่กำลังจะชี้ขุมทรัพย์น้อง เป็นการบอกเขาตรงๆเลยนะว่าคุณกำลังจะสอนเขาครับ ซึ่งในทางหลักจิตวิทยาครับ ส่วนใหญ่แล้วจะปิดนะ คือรับแหละแต่จะทำตามหรือไม่ทำตามนั้นอีกเรื่องหนึ่งเข้าใจไหมครับ บางคนก็รับคำติมาแล้วเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก มันเกิดเป็นปมในจิตเขาอีก คืออ่ะทำตามแหละแต่เกิดปมอ่ะ อย่างเช่น เด็กคนหนึ่งเขามีความคิดมีไอเดียครับ ในขณะที่ผู้ใหญ่คุยกันอยู่ เขาก็อาจจะพูดแทรกไปประมาณว่า พี่หนูมีไอเดีย แล้วก็นำเสนอไอเดียไป อ่ะคุณอาจจะเห็นบริบทนี้แล้วว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันไม่มีมารยาทเว้ย คุณก็ต้องสอนเขา พี่กำลังจะชี้ขุมทรัพย์น้องนะ แล้วคุณก็ติไปว่าน้องรู้ไหมว่าการทำแบบเนี้ยมันไม่โอเค มันดูไม่มีมารยาท วันหลังจะพูดอะไรก็คิดให้มันรอบคอบ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่มีมารยาทในการสนทนา คุณเชื่อไหมว่า คำพูดทำนองเนี้ยแม้ไม่มีคำหยาบ เด็กบางคนถ้าคิดโดยที่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกได้ โอเค ต่อไปนี้เวลาพูดแสดงความคิดเห็นอะไร ฉันจะต้องระมัดระวัง ต้องดูให้ผู้ใหญ่พูดจบก่อนแล้วค่อยพูด แต่เด็กบางคนก็เก็บเป็นความรู้สึกนะ จิตใต้สำนึกของเขาอาจจะผูกมันเป็นปมเลยก็ได้ครับ เขาก็อาจจะมีชุดความคิดที่ว่า เออ เวลาที่จะพูดกับผู้ใหญ่เนี่ย บางทีความคิดเรามันอาจจะยังไม่ดีพอ อย่าเพิ่งนำเสนอดีกว่า เดี๋ยวมันจะขัดผู้ใหญ่ไปเปล่าๆ ทำให้ทุกครั้งเวลาเขาไปเข้าสังคมที่ไหนอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะไม่กล้าที่จะนำเสนอความคิดเห็น เพราะว่ามันเคยเกิดปมในจิตขยะในใจว่า เออ พูดไปแล้วมัน ไม่ได้รับการตอบรับที่ดี ทั้งๆที่ไอเดียนั้นอ่ะมันคิดมาอย่างยาวนานมาก แต่ฉันดันไปพูดผิดเวลาพูดขัดจังหวะแล้วผู้ใหญ่ไม่ยอมรับไอเดียไม่รู้แหละ ตรงเนี้ยคือ คนทุกคนแยกแยะข้อมูลที่รับเข้ามาในจิตใจไม่เหมือนกันนะครับ รับเข้ามาแตกต่างกันมาก อย่างวันเนี้ยถ้าคุณฟังผมอยู่มีประมาณพันคน แล้วมานั่งฟังตรงนี้ ผมบอกว่า เดี๋ยวคุณไปหาภาพที่มีกลมๆสีแดงมานะ เชื่อไหมว่าคุณจะไปหาสีแดงมาที่แตกต่างกัน มันจะไม่เหมือนกันเลย นี่คือการสื่อสารไง คนตีความถ้าบางทีพูดไม่ชัดเจน หรือถ้าบางทีมีการพูดแล้วเอาอารมณ์ส่วนตัวเข้าไปด้วยเนี่ย คนรับสารจะตีความคนละเรื่องกันเลยครับ ดังนั้นมันไม่แปลกครับที่ มนุษย์หลายๆคนหรือคนบนโลกนี้ที่เกิดมาแล้วจะมีปมในจิตขยะในใจเยอะมากครับก็ต้องมานั่งแก้กันตอนโต พอจะเห็นภาพใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาที่คุณจะติวิจารณ์ใครคุณต้องกำเป้าหมายให้ชัดๆว่าคุณติวิจารณ์เพื่ออะไร ส่วนใหญ่แล้วเราติเพื่อให้คนพัฒนาต่อเราติเพื่อให้คนเกิดกำลังใจไปต่อไม่ใช่เหรอครับถ้าคุณมีเป้าหมายแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนการติการวิจารณ์ใหม่และถ้าวันนี้คุณกำลังติคนแล้วคนนอยบ่อยๆเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่ครับ วิธีการที่เราจะพูดติคนอย่างง่ายๆเวลาคนทำผิด หรือบางทีเขากำลังเริ่มต้นทำงานที่เขาไม่ถนัดอยู่คุณกำลังสอนงานเขาแล้วเขาทำไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยเออคุณจะต้องติเขายังไงครับ อ่ะผมยกตัวอย่างในบริบทของการสอนงานแล้วกันสมมติเขาทำไม่ถูกต้องอะไรต่างๆพวกเนี้ย คนส่วนใหญ่อาจจะบอกว่าน้องน้องทำผิดนะ เดี๋ยวน้องต้องแก้ใหม่นะตรงเนี้ย ถ้าคุณติแค่ประโยคสองประโยคแล้วเขามีภูมิต้านทานทางจิตใจสูงก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าทั้งวันเขาทำผิดทำผิดเรื่อยๆคุณคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงล่ะ ดังนั้นมันจึงต้องมีการใช้คำพูดที่ละเอียดพอสมควรอ่ะอันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราจะติเขาเราต้องพูดในทางพัฒนาก่อน อ่ะพอน้องเอางานมาส่ง โอ้โหแฮะ พี่ชอบมากเลยน้องมีความรับผิดชอบต่องานที่พี่มอบหมายมากๆอย่างนี้คือไปได้ไกลมากๆอ่ะเออ ทีนี้พี่เพิ่มอย่างหนึ่งเนาะ งานออกแบบตรงนี้เนี่ยน้องสามารถที่จะเพิ่มสีนี้เข้าไปได้ครับมันจะทำให้งานดูแพงขึ้น พอเห็นภาพไหมครับ คือ ลักษณะการพูดแบบนี้ มันก็มีการตกทอดมาจากอาจารย์ของผมอีกทีหนึ่งอาจารย์ผมเวลาติ การพูดเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆอีกสักสถานการณ์หนึ่งที่ผมจำได้แบบลางๆ ข้อมูลอาจจะไม่ถูกต้องตามนี้นะครับแต่คุณสามารถเอาไปใช้ได้คือวันนั้นเหมือนกับเล่าเรื่องราวอะไรสักเรื่องหนึ่งแล้วเหมือนกับในเรื่องนั้นมันมีคำหยาบเยอะๆมากเลยพอสมควรเลยแหละเออ พอมาติในเรื่องของการพูดเขาก็บอกว่าคุณเล่าเรื่องได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมฟังแล้วผมยังรู้สึกว่าเออเราอยากฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลย ทีนี้ถ้าคุณต้องการให้มันมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นคุณเพิ่มเติมในเรื่องของ หางเสียงในการพูด คุณจะพูดได้อย่างมีเสน่ห์มากๆเลยอะถ้าคุณสามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะ ขอเป็นกำลังใจให้ครับเห็นไหม มันดู มีเสน่ห์มันดูมีศิลปะมันดูมีความนุ่มนวลใช่ไหมครับ คืออย่างเงี้ยเราถึงจะมีการพัฒนาต่อไป หลายๆคนที่อยากจะพัฒนาให้คนเกิดกำลังใจคุณลองวิจารณ์เขาแค่อย่างเดียวก่อน เอาแค่อย่างเดียว แล้วรอบหน้าค่อยว่ากัน บางคน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ถ้าเขาเป็นเด็กใหม่ที่ไม่ได้มีภูมิต้านทาน อันนี้คือพังนะครับ แต่ถ้าเขาเป็นคนหนึ่งที่อยู่กับคุณมานานมากๆ เขามีความเป็นผู้นำสูงมากๆ มีทีมเยอะ คือภูมิคุ้มกันทางจิตใจคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็สามารถ พูดในหลายๆจุดได้นะครับ ซึ่งก็ต้องไม่แฝงด้วยอารมณ์นะครับ ทำการพูดให้มันเป็นกลางที่สุด การใช้คำติคำวิจารณ์มันละเอียดอ่อน และยังมีดีเทลลึกมากไปกว่านี้นะครับ อันนี้คือเอามาพูดแค่ส่วนเดียวเท่านั้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เวลาของผมหมดลงแล้วล่ะ ถ้าคุณชอบ episode นี้ที่เกี่ยวกับการติการวิจารณ์ให้คนเกิดกำลังใจให้คนเกิดการพัฒนา ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณได้ฟังต่อไปเนี้ยใช้งานได้อย่างแน่นอนครับ และใช้งานทีไรคนก็อยากจะร่วมงานกับคุณ คนจะรักคุณมากยิ่งขึ้น และจะทำงานถวายชีวิตให้กับคุณครับ ถ้าคุณพูดแบบนี้กับเขาได้ คือวันนี้ผมแบ่งปันให้คุณเอาไปใช้งานได้จริงๆอะครับ และผมหวังว่า เออ ถ้าคลิปเนี้ยมันเผยแพร่ออกไป ครอบครัว ทุกครอบครัวได้ดูได้ฟัง หรือว่าผู้ใหญ่หลายๆคนเขาได้ฟังอะ แค่เขาได้เอาไปใช้กับคนในทีมงานหรือคนที่เขาจะต้องดูแล ถ้าเขาเกิดกำลังใจขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ประเทศไทยมันจะน่าอยู่ขึ้นเยอะครับ สังคมมันจะอยู่กันด้วย กำลังจิตกำลังใจที่แท้จริงอะครับ ก็ขอให้มันไปถึงแล้วกัน เพราะว่าทุกวันนี้ตอนกลางคืนก็นั่งอธิษฐานจิตทุกรอบนะว่า เออ ขอให้คลิปทุกคลิปที่เราทำเนี่ย ส่งไปถึงคนที่เขากำลังหาหนทางในการพัฒนาชีวิตของตัวเอง ทุกวันนี้ความฝันของเราก็ใกล้จะเป็นจริงแล้ว เพราะว่ามีผู้นำหลายๆศาสนาก็โทรมา แล้วก็มาขอบคุณว่า เอ้ย คอนเทนต์มีประโยชน์มากๆ แล้วก็เจอพี่ๆนักธุรกิจหลายๆท่านก็โทรมานะครับ โทรมาขอบคุณว่า เออ เนื้อหาช่วยเปลี่ยนแปลงการพูดที่ดีมากยิ่งขึ้น โอ้ ฟังแล้วก็ปลื้มใจ ปลื้มใจ คือ มันภูมิใจที่เราแบบนั่งทำทุกวันทุกคืน แล้วคิดอย่างละเอียดให้คนฟังแบบได้ประโยชน์ที่สุด คุณจะต้องเปลี่ยนชีวิตจากการฟังช่องนี้ ภายในหนึ่งเดือนรับประกันได้เลยครับ แต่ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆที่เกี่ยวกับด้านการพูดด้านการสื่อสารจิตวิทยาที่เกี่ยวกับการสร้างเสน่ห์การชนะใจคนครับ ยังมีเนื้อหาเพียบที่จะมาลงในช่องนี้ในอนาคตกดติดตามกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไป ชอบคลิปนี้ก็พิมพ์มาหน่อย แล้วก็กดไลค์ รออ่านอยู่นะครับ